สวัสดีค่ะ แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ของน้องงาม วันนี้น้องงามหลับตะวันนะคะ ประมาณสักทุ่มยี่สิบกว่านาทีน้องงามก็หลับแล้วอะค่ะ เดินมานอนที่นอนเอง เราก็จะมีหน้าที่แค่มาห่มผ้าให้น้องงาม น้องงามเป็นแมวน่ารักค่ะ ไม่ควรค่ะ แล้วก็เป็นแมวที่นอนเก่งมาก ไม่เคยทำให้เราผิดหวังกับความรู้สึก น้องงามสดใสน่ารัก คือเราจะเห็นน้อยมากค่ะ เราจะเห็น ตอนปล่อยตื่นแล้วปล่อยไปวิ่งเล่น สักพักหนึ่งก็เข้ามาแล้วก็มากิน กินเสร็จก็นอนค่ะ น้องงามไม่เคยกวนเลย น่ารักค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆจะเล่าประวัติน้องงาม ให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังนะคะ น้องงามน่ารักค่ะ พ่อเขาหลงมาก วันนี้ไม่ได้ไปกับพ่อ วันนี้อยู่บ้าน พ่อเขาไปคนเดียว น้องงามฝากบอกฝันดี พ่อพ่อแม่แม่ฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอให้คลิปพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนปังปังปังนะคะ